เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire ซึ่งไม่ได้ลงนานเนาะผมก็เล่นอยู่แต่ไม่ได้ลงเลยในช่องอะ่ะ ผมไปลงวันพันแมนแทนวันนี้ก็มาลง Free Fire บ้าง Free Fire มี ice wall มาใหม่ วันนี้ Free Fire มี ice wall เข้ามาใหม่ ผมว่าจะมาสุ่มอยู่ แล้วก็ skin ปืน SKS เดี๋ยวผมมารีวิวด้วย ผมได้มาวันเดียวเนาะสุ่มไป10ใบ โหนึกว่าแต่จะได้ถาวร เรามาดู ice wall นี่กลัว นี่ ice wall ใหม่ สวยนะผมว่า มาดูใน ขยายดีกว่านี่ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ ซึ่ง skin ice wall ผมมีอยู่ skin เดียวไง มันเป็น skin นั้นที่แจกฟรีอ่ะสีดำอ่ะแล้วผมเอาให้ดู มันเป็น skin นี่ เนี่ย ผมมีแค่นี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่ม ผมมีอยู่719เพชรเนาะมาดูกันว่าจะได้ไหมซึ่งมันการันตีอยู่แล้วอ่ะ การันตี6ไหนวะนี่ไง พอผมส่งไปละ5รอบ5กล่องก็ได้มา5อันอ่ะ นี่มันการันตีเนาะ โทเค็น60อันอะเหรียญวันแม่60อัน แลกไอวอลได้ เรามาดูกัน ว่า เมื่อเปิดผมอาจเปิดได้เลยก็ได้ มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ10กล่องแรก จัดอ๋อยัง10กล่องแรกนะ จัดไปเลย โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ได้กระเป๋าได้สเก็ตบอร์ดได้หน้ากากเนาะ อย่าง10กล่องแรกก็ ถือว่าคุ้มอยู่ได้อยู่ จัดไปอีก10กล่อง ออกเถอะไอ้วอ โอ้โห โอ้โห เกลือจัด ถึงก็ถอยเลย ได้มา40อัน2รอบ40อัน รอบละ20ถือว่าได้รอบละ20จัดไปอีก ออกเถอะ ออกเถอะ จะไม่พอแล้วนี่53ขอ5อันไป190ไม่พอ มี100เท่าไหร่40ใช่ไหม เอาไปเปิดในคลังดีกว่า เอาไปเปิดในคลังดีกว่าลุ้นกว่า ไหนไหนนี่อยู่ไหนนี่ เอามาเปิดในนี้ดีกว่า เฮ้ยหน้ากากมาใส่เลย ไม่เฟี้ยวเลยเปลี่ยนทรงผมกัน ทรงผมไม่เข้าเลย นี่เอาทรงนี้ไป ไอวอลนะลูกพ่อไม่กระชุดอะไอวอลไม่กระชุดนะลูก หนึ่งอัน หนึ่งอันมาห้าสุดท้าย ห้ากล่องสุดท้าย โอ้โห แต่ก็ดีอยู่ได้ไอวอลมารีวิว ได้แล้ว ไอวอล แรกเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย แค่ไปก่อน อ๋อ ใจเย็นสิลูก โอเค ใช้งานไปเลย เหลือ19เพชรอะ ได้กระเป๋ามาด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ดีกว่า กระเป๋าเก็บไม่เอาไม่เอา เรามาดูไอวอลดีกว่า แม่สุดยอดไปรีวิวกันในฟรีสไตล์ดีกว่า ไปฟรีสไตล์ดีกว่าเอา SKS ไปยิงด้วย ไปฟรีสไตล์ดีกว่า มาแล้ว เอาปืนชาร์จไปเลยไง เอา MP ไปเนาะ อ๋อแหลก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  กระตุกนะเราอ่ะ ไป พร้อมรบ ผมเล่น3นิ้วเนาะ เราไปไอวอลดีกว่า เอาไอวอลไอวอลรอ อุ๊ยเอา กดมือโดนปุ่มตั้งค่า เรามาดู damage กันดีกว่า2ดอกว่าวอ่ะ เกิน Damage เข้าดอก105ไม่มีเกาะเข้าดอก105นะ เรามาลองยิงหัวกันดีกว่า ไม่โดนหัวเลย จะได้รีวิวไอ้วอลไหมเนี่ย อย่า <laughs> อย่าทำผม อ้าวเกิดด้านบนมา อ้าว ผมแค่ต้องการไอ้วอลเองพี่ SKS ยิงหัวนะไม่มีหมวกนะเข้าดอกประมาณ อุ๊ยโห ถ้า SKS ไม่เข้าหัวประมาณ420 กว่า เดี๋ยวเราตัดไปตอนได้ไอ้วอลเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวนี้ลากไม่ขึ้นเลย ไปเดี๋ยวคลิปยาวไป เราไปเอาไอซ์วอลกันดีกว่า โอเคได้วอลแล้วมา เราหาที่ตั้ง ดีๆเหมาะๆเลยกัน อยากเก็บไอวอลไว้รีวิว เฮ้ย เมื่อกี้ มันเข้า56ใช่ไหม นี่บวก damage 2นะเนี่ย ไป เรามารีวิวไอซ์วอลกันดีกว่าอย่ายิง โคตรกากผมอะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง จะรีวิวไอซ์บอ เสียงใครมันเกิดแถวเนี้ย มาไม่มีใครละเรามารีวิวกันดีกว่า ตั้งมุมไหนดีอะ นี่ดีกว่า นี่ ดูด้านหน้าก่อน อ๋อด้านหน้า สวยอยู่นะ ด้านหลังอ่ะ รอดูตอนเกิด ถ้ามันแตกนี่นะจะเป็นรอยร้าวแบบนี้ รอยร้าวสีดำนะ ก็ใช้ได้ บูสัก ขอ SKS ยิงหัวตัวเดียวไปเลิกเลย จบคลิปเลย เอาให้ได้ตัว จะให้ดู damage ตอนเข้าหัว มือไม่นิ่งเลยผมอะ เพิ่งไปซ้อมกีฬาสีมา อาจจะกากหน่อย ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเข้าเล่น 105ครับ ใคร หาตัว เชี่ยใครมาใหม่ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ ช่องผม ซึ่งมีไอ้วอลผมก็ไม่ตั้งแล้วผมชอบจู๊เป็นไรไม่รู้ อ๋อ ตั้งไอ้วอลไม่ติด โอ้ พูดนานเกินแล้วมา ขอ เนี่ย 410 410 เนาะ ก็ คลิปนี้ก็ มารีวิวไอวอล เท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ อาจจะ แบบรีวิวไม่ค่อย ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปก็ คอมเมนต์บอกคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ